เฮ้ยตาม
ครับพี่
วันนี้เจอตัวก็ดีแล้วพี่ว่าจะถามอะไรในใจหน่อย มีประเด็นอะไรกับเพื่อนพี่วะไอ้หนูโพธิ์ดำอ่ะ
มีแผลนิดหน่อยพี่แผลนิดเดียวพี่แต่ผมผมขอขอแล้วพี่เขาให้ผมไม่ได้พี่ผมจะให้ให้พี่ช่วยคุยให้หน่อยได้ไหมพี่
อ๋อแล้ว สรุปว่าจะนัดเคลียร์กันเมื่อไหร่ล่ะ
น่าจะเมืองกาญนะพี่นาเจอที่เมืองกาญนะพี่
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเออพี่ก็เห็นหลายๆคนถามพี่มาพี่ก็ไม่รู้นะแต่เอางี้ดีกว่าพี่ไม่ถามดีกว่าเดี๋ยววันที่ไปคุยเดี๋ยวพี่ไปด้วย เออไอ้นั่นก็เพื่อนรักพี่เองก็น้อง
ครับพี่
แต่ว่ามันคงคุยกันได้แหละ นะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเอาตัวอย่างไม่ดี
ครับ
แล้วอย่าลืมนะไอ้หนูนี่นะขนาดนิ้วตัวเองยังตัดทิ้งเลยนะแล้วมึงเนี่ยเปิดมันตัดยันหูมึงอ่ะ
ไม่รู้ว่าไงพี่ต้องช่วยผมอะ
อ่า บอกงั้นก็รู้เรื่องบอกแฟนคลับว่าไม่มีอะไรมาก
จุ๊บจบ